พามาเบิ่งปลาครับ ปลาแต่พี่เขาตกตั้งแต่เช้าเนาะ โอ้ ก็ได้หลายอยู่เดะล่ะ โอ้ ปลาหยังวะ ปลาสวายน้อย ปลาตะโกครับ อันนี้ปลาพรม ปลาพรม ปลาตะโก อันนี้ปลาสวาย ปลาสวายและปลาหมอคางดำ ปลาตะเพียน วันนี้ได้เยอะเลยครับ โอ้โห ถุงขาด มือไม่ว่างครับ ครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ ถุงสิขาดแล้วครับ อันนี้สิขาดแล้ว